สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยว แอดก็จะมาบอกวิธีซ่อม ปั๊มน้ำปั๊มชักนะครับถ้าชักเข้าชักออกอย่างนี้นะครับมันจะชักเข้าชักออกนะครับแอดก็จะมาบอกวิธีนะครับ ก่อนอื่น ก็ถอดน็อตสี่ตัวนะครับถอดน็อตสี่ตัว ข้อสังเกตนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าอ่า ปั๊มชักนี่น้ำเออเดี๋ยวบอกก่อนอ่าอ่าตัวนี้มาในอาการน้ำไม่ขึ้นไม่มีแรงอัดนะครับ แอดก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับถอดน็อตสี่ตัวนี้ครับ เราต้องดูก่อนว่าสาเหตุ มันเป็นเพราะอะไรเราจะรื้อดูนะครับที่ อ่าไม่มีแรงอัดนะครับนี่ เราต้องจำไว้ก่อนนะครับ mark ไว้นะครับว่าขีดไว้ ถ้าเราไม่เคยทำนะครับให้เราขีดหรือ mark ไว้นะครับตัวนี้เราก็ถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกมา นี่วิธีการถอดก็ถอดน็อตออกมาแล้วเราก็เคาะออกเลยครับ กระแทกออกนะครับกระแทก งัดงัดออกนะครับ อาจจะแน่นนะครับ ปึ๊บนี่ครับเราถอดขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ยกขึ้นมาเราก็ดูนะครับว่า ว่ามันจะ เป็นแบบไหนนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับวิธีซ่อมนะครับนี่แบบไหนไม่มีแรงอัดนะครับ นี่เราก็ ไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำมาก่อนเราก็ต้องดูสังเกตว่า ตำแหน่งของลูกสูบตัวนี้ครับลูกสูบตัวนี้ เนี่ย ลูกสูบตัวนี้ มันจะอยู่แบบไหนนะครับอยู่แบบไหนนะครับนี่ จะอยู่แบบไหนสปริงแบบไหนเนี่ยตัวนี้ถ้าใส่กลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะมีทางเข้าทางออกนะครับทางเข้าทางออกนะครับ ทางเข้าทางออกนะครับอันนี้เข้ามาดูดน้ำดูดปุ๊บ ดูดเข้ามาข้างในนี้เนี่ยตัวนี้มันจะ ดีดออกมาน้ำจะเข้าไปตัวนี้นะครับแล้วก็ออกมาตัวนี้นะครับก็สูบออกมานี่นะครับ นี่ต้องดูต้องดูการทำงานของ ปั๊มก่อนนะครับนะนะอันนี้ก็รื้อออกมาแล้วโอ้โห มีหอยมีอะไรเต็มไปเลยนะครับนี่แรงอัดไม่มีนะครับนี่ฮะ นี่แรงอัดไม่มี นี่ แรงอัดไม่มี สาเหตุเพราะว่า เราต้องถอดดู ว่าเป็นลูกสูบไหมทำไมไม่มีแรงอัดนะครับ เออเอาขอดูนะครับขอดูเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับเราดูดูสังเกตด้วยตรงนี้ด้วยนะครับนี่ หงายขึ้นจะออกนะครับหงายขึ้นจะออกนะครับ หงายขึ้นจะออกนะครับ อ่ามันจะออกมาทางนี้นะครับให้เราสังเกตนะครับใส่ผิดไหมถ้าใส่ผิด ถ้าใส่ผิดไม่ขึ้นเลยนะครับประกอบผิดนะครับอ่า เราต้องงัดดู อ่ะมามาดูไปพร้อมกันนะซ่อมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า บางทีมันหนักนะครับเรา ถ้าเรายกมาให้ช่างเขามันก็จะหนักนะครับแต่ ถ้าดูวิธีการซ่อมแล้วก็จะทำเองได้นะครับไม่ต้องยกนะครับแค่ถอดน็อตพวกนี้ออกมานะครับก็มาดูวิธีทำ คือให้เราดูตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ สังเกตตัวนี้ตัวนี้ดีๆนะครับวิธีประกอบนะครับจึงถึงจะไม่ผิดนะครับเราก็แทกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นลูกยางนะครับ ลูกยาง ต้องใช้กระตุ้นกระตุ้นหน่อยนะครับเนี่ย งัดงัดออกกระแทกทั้งสี่มุมเลย นี่ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว งัดออกมานี่นะครับ ปึ๊บนี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แรงอัดไม่มี อ่ะเราก็วางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับนี่ นี่แรงอัดไม่มี ทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้สปริงได้ นะครับสปริงได้ ลูกยางได้นะครับ สปริงได้ลูกยางได้นะครับ เราก็ถอดออกมาขัดนะครับเดี๋ยว เอสก็จะมา ดูลูกสูบนะครับมาดูไปพร้อมๆกันเลยก่อนอื่นต้องเทน้ำทิ้งก่อน โอ้หนักเหมือนกันเนี้ย เทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เอ๊บ ดู อ่ะ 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 ปึ๊บ เนี่ยดูลูกสูบ อันนี้ ลูกสูบหลวมครับลูกสูบหลวม เนี่ยลูกสูบหลวม ข้างในนี้เสียงดังลูกปืนนะครับเหมือนไม่มีน้ำมันนะครับเราก็ต้องรื้อออกมาหมดเลยนะครับ รื้อออกมาหมดเลยนะครับหรือหรือดูเช็คเพราะว่าเขาได้เอายกมาแล้วนะครับมันหนัก อ่าต้องเปลี่ยนทีเดียวต้องซ่อมทีเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับ เอากุญแจกุญแจไปไหน เบอร์สิบเจ็ด ออกมาเลย นี่นะครับ บางที มันมันรั่วนะครับมันรั่วมันก็ไม่ออกนะครับ น้ำก็ไม่แรงนะครับเราสังเกตดู บางทีลูกยางหรือซีลนะครับซีล ซีลซีลรั่วหรือซีลแข็งนะครับมันก็ไม่ขึ้นนะครับน้ำนะครับมันรั่วมันก็ไม่ขึ้นนะครับ นะครับ จับน็อตไว้นะครับก่อนเราก็จะจับน็อตไว้ นี่นะครับ นี่ก็ถอดลูกสูบออกมานะครับเบอร์สิบเก้า ครับถอดมาเลย เออ หมุนตามหมุนตาม ต้องใช้คีย์บล็อก เนี่ยก็ก็ขันออกมาแล้วนะครับหมุนออกมาแล้ว นะครับ ตอนนี้จะแน่นหน่อยนะครับ ใช้ค้อนกระแทกนะครับกระแทก อืม เนี่ยตรงคีมล็อกคีมล็อกจับนะครับจับแกนตัวนี้นะครับจับให้ตรงที่ อ่าไอ้ตรงที่มันจะไม่ เสียดสีกับซีลนะครับมันจะเป็นรอยนะครับแล้วซีลจะรั่วนะครับ ให้เราจับตรงที่เรา คิดว่ามันอยู่ตรงที่ไม่เสียดสีกับซีลนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าวัตถุ นะครับ ออกมาแล้ว นี่ออกมาแล้วครับนี่ซีลไปลูกสูบนะครับลูกสูบมันแข็งนะครับลูกสูบมันแข็งแล้วก็หลวมนะครับที่ไม่มีแรงอัดนะครับ นี่ไม่มีแรงอัดนะครับลูกสูบแข็งหลวม นี่หลวมหลวมเยอะเลย นะครับ แค่นี้เองครับแค่นี้สาเหตุต้องเปลี่ยนลูกสูบตัวนี้นะครับแล้วก็ดูตัวนี้ ขัดทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนลูกยางพวกนี้นะครับเปลี่ยนลูกยางนะครับลูกยางตัวนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ดูสปริงมันดีดขึ้นไหมสปริงมันตายไหมนะครับ นี่ครับแล้วก็เปลี่ยนถ้าจะรื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยลูกยางตัวนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับพวกสปริงพวกนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ พอมันได้รื้อแล้วครับรื้อแล้วแล้วทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาถอดดูตัวนี้นะครับถอดดูตัวนี้ก่อนว่าลูกปืนมันเป็นไรไหมนะครับอ่ะถอดรื้อตัวนี้เลยทีนี้ รื้อตัวนี้เลยแล้วก็ลูกยางซีลตัวนี้นะครับกระแทกออกมามาดูให้หมดเลยนะครับ ดูให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ หมุนออกเกลียวธรรมดานะครับเกลียวธรรมดา ดู จะเป็นลูกยางแบบไหนนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ นี่ครับน้ำมัน อันนี้น้ำมันมันจะมีไหม ถ้าไม่มีน้ำมันหรือน้ำมันเก่าแล้วก็เปลี่ยนให้เขาให้เจ้าของเขาเลยนะครับเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ น้ำมันนะครับน้ำมันตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกปืนแตกด้วยนะครับแล้วก็ถอดนะครับทีนี้ก็ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็ยากหน่อยนะครับยากหน่อย ลูกปืนตัวแกนกลางแตกนะครับ ต้องถอดออก อ่าต้องรื้อหมดนะครับรื้อหมด ครับรื้อรื้อมาหมดเลย จะเลอะหน่อยครับจะเปื้อนหน่อย ก็ที่แรกก็บอกว่าไม่เคยซ่อมนะครับแอดก็บอกว่าไม่เคยซ่อมแต่เขาก็มั่นใจนะครับมั่นใจที่ให้แอดซ่อมนะครับเพราะแอดก็ซ่อมมอตรงมอเตอร์พันมอเตอร์ใหม่ให้เขาทุกอย่างนะครับเขาก็ว่าเออ เอาเลยเอามาให้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับลูกค้านะครับก็พอดีก็ ซ่อมเลยนะครับซ่อมเลยแต่ก็ ที่แอดไปรับซ่อมเพราะว่า <laughs> มันเลอะนะครับมันเปื้อนนะครับ แต่ก็ต้องซ่อมนะครับลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำ ลูกค้าเขามั่นใจในฝีมือแล้วครับฝีมือเขาบอกว่ามอเตอร์ยังพันได้เหมือนกัน ว้ายเนี่ยเลอะอย่างนี้ครับมันเลอะแบบนี้นะครับ <laughs> น้ำมันน้ำมันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่เลยลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนน้ำมัน นี่ต้องถอดออกมาเลยนะครับถอดมาเลย ถอดออกหมดเลยเราจะได้ดูเช็คลูกปืนนอกในด้วย แต่เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับเปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนให้หมดเลย นี่ดูว่าลูกปืนมันจะ อันนี้ก็ ก็ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้ว ถอดน็อตตัวนี้ก่อน เบอร์สิบสาม ของพวกนี้ต้องกระแทกนะครับกระแทกถึงจะออกนะครับถ้าไม่กระแทกไม่ออกนะครับ มันกระแทกนะครับ อืม นี่ต้องดูดออกก่อนมั้งจ้ะ อ่ะปึ๊บนี่นะครับ ติดอะไรติดอะไร ติดอะไรติดอะไร อ่ะตัวนี้ยัง ก็ยุ่งเหมือนกันยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ นี่ออกมาแล้วนะครับ นี่ลูกปืน ลูกปืนตัวนี้แตกนะครับแตกเนี่ยลูกปืนอันนี้ขาดอันนี้ใกล้แตกตัวปืนตัวกลางแตกนะครับนะครับ ครับถอดมาแล้วต้องเปลี่ยนให้หมด นะครับ โอเคแล้วก็มาดูการประกอบนะครับประกอบ อันนี้ก็ออกง่ายๆครับออกง่ายๆเนี่ยออกง่ายๆอันนี้ก็ถอดโมลี่ออกก่อนนะครับถอดโมลี่ออกแล้วก็ออกมาหมดเลย นะครับ โอเค นี่ก็ดูดออก นะครับ ดูดออกครับดูดออก อือ นิดนึง เอาผ้ารองนะครับเอาผ้ารองผ้าเราเอาผ้ารองเวลามันดีดออกมามันจะไม่โดนมือเรานะครับนี่ safe safe เนี่ยเพราะว่ามันแน่นนะครับเราต้อง save ตัวเองไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วค่อยหมุนออกนะครับ นี่ออกมาแล้ว นะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ มาแล้วแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะออกยากหน่อยนะครับ ก็หินเจียเจียออกนะครับแล้วก็มาดูการประกอบนะครับทีนี้เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยน ลูกอ่าลูกสูบนะครับเปลี่ยนลูกยาง นี่แล้วก็เปลี่ยนชุดนี้เลยนะครับหมดเลยนะครับ มันแข็งแล้วนะครับมันแข็งแล้วครับผม แล้วก็มาดูการวิธีประกอบ